ขอความเจริญงอกงามในธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรมและผู้แสวงบุญ ทุกครั้งฝนที่ตก ดินต้องเปียก พืชพันธุ์ วัชพืชก็งดงามทั้งหมด ทุกครั้งที่จิตของเราสัมผัส สิ่งที่ตาเห็นสิ่งที่หูได้ยิน มีทั้งวัชพืชและมีทั้งผลไม้รากไม้ หมายความว่า ทุกครั้งที่เห็นทุกครั้งที่ได้ยิน ย่อมมีสิ่งที่มีสาระและมีประโยชน์ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเห็นไม่ได้อยู่ที่การได้ยิน มันอยู่ที่การที่เราจะเลือกเอาว่าเราจะเอาอะไร ถ้ายอมเป็นวัชพืชอยู่ใต้ดินถ้ายอมเป็นผลไม้รากไม้ถ้ายอมเป็นต้นไม้ใหญ่ ก็เป็นสิริมงคลกับ พืชนั้นๆถ้าอยากเป็นคนที่เก็บอารมณ์ไปทุกข์เก็บอารมณ์ไปแค้นเก็บอารมณ์ไปพยาบาทเก็บอารมณ์ไปให้เศร้าหมองก็เลือกคิดเอาเองไม่มีใครแย่งความคิดใครได้ เหมือนการเดินธุดงค์ก็ไม่มีใครมาเดินแทนเราได้เราต้องเดินเองก้อนหินทุกต้นที่อยู่ข้างๆเราทั้งหมด มันอยู่เฉยๆเราไม่ได้ยกมันมันก็ไม่หนักมันอยู่ของมันอย่างนั้น สรรเสริญนินทาของสัตว์โลกไม่ใช่เพิ่งมีตอนที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้มีมานานแล้วตั้งแต่กาลไหนๆเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เรา นักปราชญ์หรือธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านจึงตรัสว่า ธรรมทั้งหลายต้องมีใจเป็นใหญ่ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้าธรรมทั้งหลายมีใจประเสริฐที่สุดพนมมือ ธรรมทั้งหลายก็สำเร็จแล้วด้วยใจ เมื่อบุคคลที่มีจิตใจดีย่อมกล่าวย่อมกระทำย่อมนึกคิดแต่สิ่งที่ดีๆ เมื่อจิตใจเราไม่ดีย่อมนึกถึงแต่สิ่งที่เป็นอกุศลเครื่องเศร้าหมองเป็นเครื่องประดับชีวิต ดังนั้น การเดินความคิดการเดินจงกรมการเดินความสงบการเดินปัญญาคือการแยกแยะเหตุและผล ให้รู้ต้นสายปลายเหตุว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นอกจากไม่เที่ยงแล้วเป็นทุกข์ นอกจากเป็นทุกข์แล้วยังไม่ไม่ยังเปลี่ยนแปลงอีกนอกจากการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทุกอย่างมันแสดงให้เราเห็นทั้งหมด เมื่อเหตุเป็นอย่างนี้ที่พวกเรามาธุดงค์ในคราวนี้ย่อมเป็นสิริมงคลแก่การเอาของพวกโยมทุกคนเอง การเดินธุดงค์คราวนี้ประสบความสำเร็จใหญ่หลวงนักเพราะทุกคนตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ถ้าญาติโยมไหนที่อยู่ตามถิ่นกันดารที่ไม่มีการเดินธุดงค์ถ้าโยมมีความประสงค์ จะเดินธุดงค์แสวงหาธรรมเป็นเครื่องประดับชีวิต ก็พยายามสอดส่องไปที่คลิปท่านเจ้าคุณ พระโพธินันทมุนีหรือหลวงพ่อจิ๋วท่านเข้าไปดูในคลิปนั้น ท่านจะได้รายการเดินธุดงค์ครั้งต่อไปอีก ด้วยเหตุเป็นอย่างนี้พวกเราพุทธบริษัททุกคน เราจะมองเห็น ความลำบากมองเห็นความสบายยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ก่อนจะ พิจารณาอย่างละเอียดอ่อนแล้วในที่สุดฝนก็ตก เมื่อฝนก็ตกแล้วแม่ทัพก็สั่งให้ย้ายทัพไปอยู่ในที่ไม่เปียกเพราะว่ากลัวจะ เป็นไข้ เป็นหวัด เมื่อย้ายไปเสร็จหมดหมดแล้วก็มีพวกบุรุษใจเพชรมีพวกโยมใจเพชร ไม่ยอมกลัวไม่ยอมหนีฝนตายเป็นตายหนีไปอยู่บนศาลาก็ตายอยู่ตรงนี้ก็ตายเพราะฉะนั้น เราได้มานอนป่าจริงๆสองสามวันเราก็ได้นอนจริงๆตามนั้น เพราะว่าสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมมันคัดเลือกความเด็ดขาดสถานการณ์มันคัดเลือกเหตุผลสถานการณ์มันคัดเลือกการตัดสินใจ ด้วยเหตุนี้พวกเราทุกคน สถานที่เราเดินนั้น ย่อมมีที่สูงที่ต่ำสถานที่เราเดินย่อมมีทางคดคดโค้งโค้ง ในยามที่จำเป็นต้องคดโค้งเราก็ไปตามคดโค้งในขณะที่เรา ตรงที่ต่ำรองก็เราก็ต้องระมัดระวัง ในขณะที่เราก้าวขึ้นที่สูงเราก็ต้องระมัดระวังการระมัดระวังนี่เองเรียกว่าการพิจารณาอย่างละเอียด เมื่อเราได้พิจารณาอย่างละเอียดแล้วการเดินธุดงค์ของพวกเราทุกคนทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จ การเดินธุดงค์ประสบความสำเร็จนั้นมีอานิสงส์ถึงสามประการด้วยกันประการที่หนึ่งก็คือการออกกำลังกายของเรา ที่เราก้าวเหยียบหินก้าวย่างหลุมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นการยืดเส้นเอ็น นอกจากเป็นการยืดเส้นเอ็นแล้ว เราได้มานอนป่าจริงๆสองสามวันเราก็ได้นอนจริงๆตามนั้น เพราะว่าสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมมันคัดเลือกความเด็ดขาดสถานการณ์มันคัดเลือกเหตุผลสถานการณ์มันคัดเลือกการตัดสินใจ ด้วยเหตุนี้พวกเราทุกคน สถานที่เราเดินนั้น ย่อมมีที่สูงที่ต่ำสถานที่เราเดินย่อมมีทางคดคดโค้งโค้ง ในยามที่จำเป็นต้องคดโค้งเราก็ไปตามคดโค้งในขณะที่เรา ตรงที่ต่ำรองก็เราก็ต้องระมัดระวัง ในขณะที่เราก้าวขึ้นที่สูงเราก็ต้องระมัดระวังการระมัดระวังนี่เองเรียกว่าการพิจารณาอย่างละเอียด เมื่อเราได้พิจารณาอย่างละเอียดแล้วการเดินธุดงค์ของพวกเราทุกคนทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จ การเดินธุดงค์ประสบความสำเร็จนั้นมีอานิสงส์ถึงสามประการด้วยกันประการที่หนึ่งก็คือการออกกำลังกายของเรา ที่เราก้าวเหยียบหินก้าวย่างหลุมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นการยืดเส้นเอ็น นอกจากเป็นการยืดเส้นเอ็นแล้วเป็น สร้างสติธรรมชาติเป็นการสร้างสติอัตโนมัติ สติธรรมชาติสติอัตโนมัตินั้น ถ้าเราใช้มันอย่างสมบูรณ์อย่างเป็นประโยชน์แล้ว ย่อมมีมรรคผลแก่การเดินของเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินจากอุบลไปถึงเชียงใหม่เดินจากอุบลไปถึง สงขลายะลาปัตตานี แล้วก็มีพระคุณเจ้าองค์หนึ่งท่านชื่อท่านสุธรรมหรือท่านหมีเดินจากประเทศไทยไปถึงยุโรปไปถึงอเมริกา ดังนั้นการเดินทั้งหมดนี้ต้องใช้สติใช้สมาธิใช้ปัญญาการเดินทั้งหมดจะต้องใช้ ขันติความอดทนวิริยะความภาคเพียรสำหรับคนที่ใจไม่ถึงสำหรับคนที่กลัวสามอย่าง หนึ่งกลัวเหนื่อยสองกลัวเจ็บ สามกลัวลำบาก กลัวเหนื่อยกลัวเจ็บกลัวลำบากไม่มีพ้นความเหนื่อยความเจ็บความลำบาก กลัวแค่ไหนมันก็ไม่กลัวเราเราจะกลัวมันมันก็ไม่กลัวเราในที่สุดเราจะตายจากมันในที่สุดเราก็ตายไปด้วยกันสู้เดินดีกว่า สู้อดทนสร้างบารมีดีกว่า ทำดี ถูกเขาติฉินนินทาดีกว่าทำชั่วถูกยกย่อง ทำดีมีคนยกย่องสรรเสริญดีกว่าทำไม่ดีให้คนประหนักประนามถึงสกุลลุนชาติของพวกเราขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้าจงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรม ขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจงพากันน้อมจิตตั้งใจเดินด้วยความสำรวมระวังด้วยความสงบ ให้งดเว้นจากการคุยกันเสียงดังวันนี้เราหลวงพ่อจะได้อธิษฐานจิตถึงเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ปกปักรักษาภูเขาลูกนี้ให้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานทุกคน ให้มีบุญกุศลและบารมีเป็นเครื่องประดับชีวิต ทุกครั้งที่มีการพบ ทุกครั้งก็ต้องจากทุกครั้งที่ได้เจอทุกครั้งก็ต้องจาก เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เรียกว่าจากเพื่อเจอ พบเพื่อจากทั้งหมดไม่มีใครเหมือนเรามาเกิดอยู่บนโลกใบนี้ เราเจอกันอยู่บนโลกใบนี้ก็ไม่เกินร้อยปีเราก็จากกัน เราพบกันบนเขานี้ไม่นานเดี๋ยวเราก็จากกัน ด้วยเหตุนี้การพบและการจากไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่การพบกับการจากนั้น สิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือได้ประโยชน์ได้คุณธรรมได้บารมีธรรมในขณะที่เราได้พบได้เจอ ต้นไม้ทุกต้นในภูเขาสูงไม่เท่ากันก้อนหินก็สูงไม่เท่ากัน วันนี้ที่หลวงพ่อสูงกว่าพวกโยมเพราะหลวงพ่อยืนอยู่บนก้อนหิน ญาติโยมทุกคนความสูงต่ำไม่ใช่เรื่องใหญ่จิตใจสูงสำคัญคนที่มีจิตใจสูงแม้จะ เตี้ยต่ำขนาดไหนก็ย่อมมีความสูงในตัว ส่วนต้นไม้ที่ขึ้นบนยอดเขาสูงแค่วาสองวาก็สูงกว่าต้นไม้สักที่อยู่ข้างล่างใหญ่โอบไม่มิดตั้งหลายรอบเพราะฉะนั้นเอาเป็นเกณฑ์ไม่ได้ ส่วนคนนั้นเอาจิตใจสูงเป็นเกณฑ์เพราะมนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูง ถ้าเราทุกคนทำจิตใจเราให้สูงแม้เราจะทุกข์ยากลำบากยังไงจิตใจเราก็สูง ส่วนคนที่จิตใจต่ำแม้จะมั่งมีสีสุขขนาดไหนจิตใจก็ต่ำเหมือนเดิมโดยเหตุนี้ เราจะเห็นได้ชัดสำหรับก้อนหินที่โผล่มาเท่านั้นส่วนก้อนหินที่จมอยู่ในดินเราไม่สามารถจะมองเห็นว่ามันสูงต่ำขนาดไหน สวัสดี
สาธุ